เหงาฟิชชิ่งครับ
เอาเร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 าใจเย็นพี่
เดี๋ยวก้าวรอตักป่าอยู่
ปลาหายใจไส้มันได้อย่าไส้เราอ่ะ
ไซโคไหมฮะ
หายใจอยู่ในน้ำอีก
ผมไม่ได้จอมหรอกผมโม้ได้อะ ถ้าผมจอมนี่ผมเงียบ แต่ถ้าผมได้ป่าโม้มแล้วเนอะ
ระวังมันติดโดนมาครับ
พี่พี่ เนี่ยมือเสพละ เสพอันเสพสื่ออันเสพ บาลานซ์ละ
เก้าตัวเดียวอ่ะ
สองตัวพี่
เก้าตัวเดียวไม้ใดก็ตัวเดียวอ่ะ
สองตัว แต่พี่ไปว่าวสองสองหมายแล้วนะ
ว่าวไหนคิง
ฮะ ไปว่าวอัน
สวายก็การฮะ
อันนั้นโอ้โหพี่ผมบัดใจตังท่านอ่ะ
ก็ว่าเจ๊ตามกันก็เจ้าหน่ะเอ้ยล่ะ
แล้วพี่ โอ้ปานินปั๊บ
เฮ้ยมันจมวะแก ไหนเข็มไหนไหนโชว์มาโชว์กล้องหน่อยเหรอ
ไซส์ร้อยต่อโล นี่ อ๋อมีไซส์ครับมีไซส์
มีสายครับ เฮ้ยมันสองศูนย์แล้วเฮ้ย เด็ดเฮ้ย เข็มไล่เฮ้ยสองศูนย์แล้วเว้ย
ผมบอกแล้วไอ้เข็มจอมบุยนะ
แต่ตะกี้มันดึงอย่างเงี้ยตายเนาะให้มันหันฟ้อมจมสักกำอ่ะ
เออโจมนะ
กะ
โจมสองข้อเนี่ย ผมตึงสองข้อผมตึงใส่ละ <laughs> ถ้าตันนะ
มันล้าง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 อ่ะ
เนี่ยใส่จูไม่พอหลอดยอดวิวขึ้นหรอจูเอาไปพอเจ็ดเราไปพอยูทูบ
ตลอดเนอะพอตลอดเนอะ
เออพี่ไปติดตามตัว
ไฟเป็นได้อ่ะ
กดไลค์กดแชร์กด
ไฟไปแก
แม่น
kitti yusabai ช่อง kitti yusabai
ไปเอาป้องไฟมาโชว์เลย มาตอกโชว์อ่ะ
เอออันแบตหมดได้ซื้อทาน
เกี่ยวข้าวอย่างครับพี่ป่านะกะ
ปลานะกะ ไปเลย
ไปเลยนะ
แล้วแต่อารมณ์อ่ะ
พ่อสาวพ่อเนี่ยกะ
ประกาศพ่องไม่โค้พ่องอย่างเงี้ยพี่
เดี๋ยวรอพ้นโควิดอาจจะมีอะไรเนาะคอนเทนต์หี
ป้องแมวอ่ะ ที่ตีอะปอมนี่มากิน
กินเนี่ยรูด
เนี่ยป่าหนังเจเอเนี่ยป่ากิน
เฮ้ยสามศูนย์ยังว่าเฮ้ย
ได้แล้ว
ผมบอกแล้ว
คือนี่ใหญ่ตัวปะตันเลย อะไรนะ
ดอทำร้ายเบสเปิ้ลตัวฮะได้ป่า
ปะนินปะนินปะนินไซส์ที่มันลอยแต่กันพี่เอ๊ ที่มันลอยเนี่ย
ไอ้แห่นี่แม่งมั่วกินหลายตัวแล้วเว้ย
มั่ว
เด็ดเว้ยโอ้เด็ดเว้ยมันเด็ดเว้ย
โอ้ตัวตะเกียรุดไปอ่ะ เต้ากันเลยอ่ะ
มันเดิน ไอ้อยู่มั่วละ
อาจารย์เออยู่ผมหมดละ
อาจารย์หนูแต่ไปผมเข้าโบหมาวันคนแรกเลยเนี่ย
ไอ้มือได้เอไปพอละ
ตัดกำลัง
พอยูทูบละอย่างเงี้ยได้มา
ซึ่งมายื้อกันสวิงคือกันเป็นน้ำแล้วเหรอ
อ๋อมันมันแสงมันน้อยแต่เนาะ
ครับแสงมาปอ
แสงมันปอ
ไฟฉายซองนี่ไป พี่ก็ซื้ออย่างที่มีวงไฟยังอ่ะ
เออเดี๋ยวต้องโดน เดี๋ยวมันต้องโดน
ผมพันที่แอร์พอร์ตเออไอคอนครับ
ดอกตะกี้ตั้งสองข้อแล้วคือละคือละ
หลิวยามค่ำคืนครับ
ถอนมันหมดโดนพี่ถอนอ่ะแน่หนีหนีจอมสองข้อนะแหมมันจอมเอาแหละอ๋อใช่
ดึงดึงดึง
เปลี่ยนเบสเปลี่ยนเบส
ไปยากไปเลยเด้อพี่
สร้างสถานการณ์นะเฮาเลยนะ
เออ
เออ
งอมดาดอ่ะ
เรียกมากินบ้า
โหไปไหนอ่ะ
กระป๋อง
เอาเตื้อพี่ถ้ามันเดินขนาดนั้นโดนแล้วอ่ะ
นี่อ่ะเนี่ยเนี่ยคิงตัวอ่ะ
มีไซโคด้วย
คิงอ่ะ
ไซโคนิดหน่อย
เก่ง ได้ตั๋วเหรอได้ตั๋วเหรอ
โอ้มันสามตัวเลยว่ะ
พี่ครั้งหนึ่ง
ปลาขิงคนบ้า
ปลาไซส์ของไอเออะ
พอเดินเหมาตัวนะโอ้คุณธรรมขนาดอะดอก
มีการคุณธรรมใส่กัน
เออจุจุกันวาดเหรอ
ไอ้
จุคนบ้านหนอ
เออจุ
ขี่มาบอกไอ้โอไปเปลี่ยนเบ็ดยำยำละ
โอ้เปลี่ยนเบ็ด
กลัวปะตันว่ะนะเข็มได้ขนาดเหลือเกินอ่ะ
เล่นป่าน้อยกันด้วยว่าแฮโก
บรรยากาศนะครับหนองน้ำประปายามค่ำคืนครับ บันเทิง
เต็มแอดปลา
คลิปออกไปเนี่ยโหหัวจิมจิต
ยังบอกมาว่านี่จะคือปอครับรถเก็บตังค์มา
สี่สิบสี่สิบเนาะ
สี่สิบสาย
กันสี่สิบนะ
หมอ
หมอวันอ่ะ
อ๋อบอกว่า
หมอวันกันสี่สิบแล้วก็เพี้ยวคือตัว
เอาป่ามาลง
เริ่มเริ่มไปนั่งนั้น เริ่มไปนั่งกูละ
โอ้โห
เออ
ไอโอเบสมีหลายกันเลย
ลงสนามลงสนาม
ก็แห้งไปหน่อย
ดีไปนะแก้วเนี่ย
แห้งเหลือเหรอ แห้งเหลือไอ้กะโคตรน้ำขังอะ
น้ำขัง
มีเนอร์เข็มดักปิ้งเลย
เข็มอาทิตย์ได้ไปไปแล้ว เที่ยวลี
ตัวทามหูหมดแล้วหอมได้หูใดมีหงหนวดอะพี่ไปเอลเวียงถามไอ้เข็มนะพี่ไปหนวดไหนนะไอ้เข็มนี่เดี๋ยว Google Map ก่อนนะโอ้ย
โอ้หาหน่วยขว้างของพี่บ่ะ
เป็นหมู่กันแล้วเหรอเป็นหมู่กันแล้วเหรอซ่อมหมู่ก่อน
น้ำมันยอดนี่อย่าพอหันนะเนาะไหลเข้าหาตัว
ถ้าถ้าถอนนี่หมดโดน
เนี่ยแล้วมาแล้วโอ้ยใหญ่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 อ่ะ
โอ้ โอ้ โอ้อันนี้สายกองต้อง
กองตอง
บอก
เออเปิ้นมานับเนอะพี่
ยังยังยัง
กองหนีมันมา
ยังยัง
ปากมดลูกปากมดลูก
เนี่ยฮูนี่เลยอ่ะผมว่าโดนวันนั้นอ่ะ
แม่นแม่น
ไอ้เข็ม ไอ้เข็มนี่เล่ปลาไซอ่ะอันนี้ใหญ่เหรือคิงกันน่ะ
ผมเล่นตัดตัวไป
ผมนำมาขนาดนี้ผมเล่นแบบไหน
เมื่อกี้เด็กก็ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวแกมันเริ่มแล้วเนี่ย
ไอ้ไม่รู้ว่าลง ยูทูบ เนี่ยแตกตึงวันเนี่ย โอ้ เอาป่ะ
โอ
โดน้พี่ หันหลัง
ผ่านโอ้
เดี๋ยวคุยเตอะคุยเตอะ
โอ้
ใหญ่ไหนใหญ่ไหน
โอ
โอ้
กล้องก้า
้
กองกันนี่
เออสร้างสถานการณ์
โอ้ย
นั่นเลยฝั่งเบาจังแล้วเฮ้ย
ก็เข้าจ้อมใกล้นี่สุเขายังจ้อมใกล้สุเขาไปอยู่ของไก่มัน
ขอทิชชู่เหรอพี่
เออก็ที่ชู่ใกล้เนี่ยกะ
เออมาได้ ถ้าคุยเฮงไปขึ้นหลัง
เออ
ปล่อยมันกะ
มันบักคีนนะป่ะ
วัดพั่วใส่หน้าผากของเก่ากันจอมใกล้อ่ะ วัดแต่ละคนวัดป่า
เล่นแหงนี่นั่งตั้งหลังก็ได้แล้วแต่กลัวฟันหน้าผากแตกวะล่ะ
เฮ้ยเข็มไหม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 เข็มทอนข้องเว้ย
ล้มเลยหรอป่ะ คือหน้าบอก
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
ขาวขาวปะปุ๊กเฮ้ย จีกับเรา
ไปวะไอ้เข็ม โอ้
เกมเรา เกมเราเดี๋ยวอะกับเรา ลำนะพี่
ปลายังพี่
ปะปุ๊กครับ
มันคืออย่างปลาพกวะ
พริกแดงครับพี่
อ๋อ ปลาปลาบันเทิง
มันถูกเต็มนี่
ลงคลิปไปแล้วบอกว่าแรงมาจิมจีนเนาะหูป้อมมีอยู่เนาะ
เราไม่กล้ามาตั้งเฮาเลย
ใจเขาอยู่มาบ่เนี่ยกะเขามาแวดน้องเนี่ย เดี๋ยวบื้อที่เขาเคียมพอเด้อจริงที่เขาพูดไว้นะ ฮะมาตัดออกสักกำอะ ตัดกะตัดก็เนื้อจะหาใจความได้ดีๆอะ แล้วความเงียบก็เข้ามา เสียงแห่งธรรมชาติเริ่มขับขาน แอบแอบแอบ เนาะเดือดซ้าว แล้วความเหงาก็กลับเข้ามา